นะครับคุณหมอจะแก้ไขเคสจมูกที่ อักเสบนะครับแล้วก็ทรุดแล้วก็ถอดวัสดุออกไปแล้วนะครับมันก็จะหดรั้งนะครับนะตรงปลายก็จะบุ๋มนะครับนะแล้วก็ขาจมูกก็จะทรุดแล้วก็มีแผลเป็นแบบนี้นะครับนะการอักเสบแบบนี้จะรุนแรงก็คือว่าจะใส่ซิลิโคนก็จะไม่ค่อยเหมาะสมนักนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ผิวมันอักเสบขาดเลือดไปอีกนะครับก็จะใช้เป็นกระดูกซี่โครงนะครับนะวันนี้ก็ได้ซี่โครงที่ตรงที่สวยงามนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาใส่ แทน จมูกที่ทรุดนะครับนะตรงนี้ให้มันมี ดั้งขึ้นมานะครับอันนี้มันแบนไปหมดเลยนะครับนะแล้วก็หดรั้งไม่สวยงามนะครับนะเดี๋ยวมาดูการแก้ไขเคสนี้กันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จมูกที่หดรั้งพังผืดก็ยกให้สูงขึ้นได้ ลมชัน โด่งขึ้นมาแล้วนะครับจากการใช้กระดูกซี่โครงนะครับนะก็ ช่วยพยุงตรงปลายจมูกให้มัน สูงโด่งขึ้นมานะครับนะครับคุณหมอให้ดู ตัวเศษกระดูกนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะ กระดูกที่เอามาก็เหลือเศษๆนะให้ดูนิดนึงว่ามันอยู่ตรงปลายจมูกตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ พยุงปลายแล้วก็ ตั้งความเรียกว่าแข็งแรงไม่ให้ทำให้ปลายจะไม่ทรุดแล้วก็ไม่บุ๋มเป็นหดรั้งเป็น เรียกว่าหดเป็นรอยบุ๋มเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับก็ จะแก้ไขจมูกนะครับทรงที่มันแย่ๆทรงให้มันยากๆใช้กระดูกซี่โครงแก้ไขนะครับจะได้ทรงที่มัน มีความโด่งความสูงขึ้นมามากกว่าการใช้ซิลิโคนหรือกระดูกหมูนะครับ